สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดคลิปมาอยู่กับแกงอ่อมหอยจ้า คุณย่าน้องซันเดย์จัดให้ค่ะ คุณปู่คุณย่าน้องไปหามาจากหนองน้ำใกล้บ้านนะคะ แล้วก็มีไก่ใต้น้ำด้วยค่ะทุกคนค่ะ แม่บ่นอยากกินอะไรก็คือได้กินเลยค่ะ คุณปู่คุณย่าจัดให้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้สบายไปหนึ่งวันนะคะ ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ แล้วก็ส่งข้อความไปบอกป๊าป๊าว่ากินกับข้าวคุณย่านะวันนี้ ตัดภาพมาทีน้องซันเดย์เลิกเรียนค่ะ ไปโรงเรียนวันแรกหมดสภาพเลยจ้า หลังจากตื่นนอนอาบน้ำเรียบร้อยแล้วเขาก็มากินของโปรดเขาค่ะ เขาบอกว่าหนูชอบมากๆเลยแม่หนูกินมาตั้งแต่เด็ก โอเคค่ะ ชอบก็กินเยอะๆเลยกินข้าวไปสองจานแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่จะมาเปิดเสียงให้ฟังนะคะ
แซ่บกัน หวานดี
อร่อยไหม โอ้ยรีวิวรีวิว ดูจากท่าทางก็คือจริงจังไม่ไหวนะคะ คุณปู่ก็มานั่งทานเป็นเพื่อนน้องนะ เขาบอกว่าหนูชอบมากเลยอร่อยมากเลยแม่ อันนี้ปู่ไม่ได้ใส่ปลาร้าหมดคนเดียวไปหนึ่งถ้วยเต็มๆค่ะ ปู่น้องจะผัดกะเพราให้กินนะคะ แล้วก็มีแกงอ่อมน้องไม่ได้กินแกงอ่อมนะ หลังจากนั้นก็มากินขนมต่อบอกแม่หนูเผ็ดหนูขอกินขนมหน่อยครับแม่บอกโอเคค่ะ แม่ก็ซื้อมาให้ไว้ให้หนูนั่นแหละ ให้กินขนมได้วันละหนึ่งห่อนะ ไม่ได้ให้ทานเยอะนะคะ เพราะว่าแม่จะจำกัดงบนะ ประมาณสองทุ่มครึ่งป๊าป๊านัดก็เลิกงานมาแล้วค่ะ ก็คือยิ้มมาแต่ไกลเลยนะคะ สงสัยจะคิดถึงลูกและหิวข้าวมากๆแล้วไม่ใช่อะไรนะ เขาจะมาขอเงินแม่ไปซื้อน้ำเก๊กฮวยมากินเย็นๆนะจ๊ะ ภาพที่คุ้นชินค่ะเลิกงานมาแล้วเขาก็จะมาหอมแก้มลูกชายเขา ถึงแม้ลูกชายเขาจะขัดขืนเขาก็จะหอมอยู่นั่นแหละ หลังจากนั้นวันนี้ก็จะมาทานข้าวพร้อมกันนะคะ คุณปู่เลิกงานมาก็นั่งรอลูกกินข้าวนะคะ น่าสงสารมากเลย เขาบอกว่าจะรอกินพร้อมลูกชาย วันนี้ก็กินพร้อมกันนะคะ กับข้าววันนี้ก็จะโดนใจแม่หมวยมากเลยนะคะ เพราะว่าอยากกินแกงอ่อมหอยมานานแล้วนะคะ ไม่ได้ทานนานแล้วนะ แต่ว่าพอบ่นปุ๊บปู่กับย่าน้องซันเดย์ก็คือจะไปหามาให้กินเลยค่ะ ส่วนไก่ใต้น้ำก็เลิศนะคะ ว่าไม่ได้ คุณย่าจะใส่ใบยี่หร่าลงไปด้วยนะคะ หอมมากๆเลยนะ ส่วนน้องซันเดย์ก็จะนั่งดูทีวีอยู่ในบ้านนะคะ ไม่มีการบ้านนะ น้องเรียนพิเศษน้องทำเสร็จในคาบเรียบร้อยแล้ว แต่ในระหว่างกินข้าวก็เรียกอยู่นั่นแหละค่ะ แม่เมื่อไหร่จะอิ่มสักทีมาดูทีวีด้วยกันมาดูหนังพญานาคด้วยกันเขาจะเป็นคนกลัวผีมากๆเลยนะคะ ก็จะเรียกอยู่ตลอดเวลาเลยแม่บอกว่าอย่าเรียกแม่กินข้าวอยู่ ส่วนถ้วยนี้นะคะ ปู่น้องซันเดย์จะเอาไปผัดกะเพรานะคะ รสชาติก็คล้ายๆหอยลายนะนะทุกคนอร่อยนะ ส่วนถ้วยนี้จะเป็นแกงอ่อมหอยใส่ปลาร้าใส่ผักเยอะๆจุกๆไปเลยค่ะ ส่วนตัวแม่หมวยนะคะ ถ้ากับข้าวไม่มีผักก็คือจะกินยากนิดนึง เป็นคนที่ชอบกินผักป๊าป๊าเขาก็จะดื่มน้ำเก๊กฮวยไปด้วย แม่ก็ไม่เข้าใจว่ามันอร่อยอะไรขนาดนั้นเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า